สวัสดีครับ ตอนบ่ายแก่ๆ นะครับ วันนี้ก็อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 25 องศานะครับ ก็ตอนเย็นๆ ก็มีอากาศค่อนข้างที่จะเย็นลงนะครับ ตอนกลางวันก็จะอุณหภูมิอยู่ประมาณ 30 องศานะครับ ก็เย็นๆ ก็จะอุณหภูมิก็จะลดลงนะครับ วันนี้ก็ 2-3 วันที่ผ่านมาก็อากาศจะหนาวมากนะครับ วันนี้เรามาติดตามผู้เฒ่าเลี้ยงวัวนะครับ ชีวิตนะครับ แต่ก่อนนี้วัวควายนี่ไม่เคยได้เลี้ยงนะครับ พอเสร็จนาก็จะปล่อยไปตามทุ่ง แต่ทุกวันนี้นะครับ เทคโนโลยีในการหาน้ำดีขึ้น เทคโนโลยีในการเกษตรก็มีมากขึ้น ก็ส่วนใหญ่ก็ผู้เฒ่านะครับ ในเขตแถบอำเภอโคกศรีสุพรรณ อำเภอเมืองนะครับ เขตต่อเขตแถวนี้เป็นเขตที่น้ำตื้น แล้วก็จะเลี้ยงวัวนะครับ ก็เลี้ยงควายนะครับ แล้วก็ทำการเกษตรซะส่วนใหญ่ก็จำเป็นต้องได้ดูแลนะครับ วัวควายของตนเองนะครับ ก็ปล่อยไม่เหมือนแต่ก่อนไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเขตนี้เขาทำการเกษตรหลายอย่าง มีทั้งมีปลูกพืชในหน้าแล้งครับ ข้าวโพดนะครับ มะเขือเทศนะครับ แล้วก็บางส่วนก็ปลูกมันนะครับ มันฝรั่งนะครับ ส่งโรงงาน เราจะมาติดตามชีวิตนะครับ คนเลี้ยงวัวนะครับ ว่าผู้เฒ่าเลี้ยงวัวทุกวัน ว่าเขาจะเป็นยังไง ตอนนี้ราคาวัวจะขึ้นหรือจะลง เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์กันนะครับ เดี๋ยวแกอยู่แถวนี้นะครับ ก็ดูบรรยากาศท้องทุ่งนาครับ ของภาคอีสานตอนบนนะครับ เขตต่อเขตนะครับ ของที่เขตนครพนมนะครับ แถวนี้ตอนบนสุดของภาคอีสานเหนือนะครับ ก็จะมาดูตามติดชีวิตนะครับ ว่าเขตแถวนี้เขาทำอะไรกันมั่งนะครับ ชีวิตทอผู้เฒ่าในการเกษียณทำอะไรมั่งนะครับ สวัสดีครับน้า เลี้ยงงัวนี่พันธุ์ใดครับ
บราห์มันนั่นแหละ
บราห์มัน
ชาโลเล่
บราห์มันแล้วก็ชาโลเล่ สองพันธุ์นี่บ่ ราคาเป็นไดซุมื้อนี่นะ
บ่เป็นแล้วราคา
ฮะ
ตัว 100 หั่นแหละ
เขาขายเป็นกิโลหรือขายเป็นตัว
ก็มันบ่อยากมีคนซื้อเลยเดี๋ยวนี้ นอกจากสหกรณ์เขา
สหกรณ์เขา
เฮาเลี้ยงให้สหกรณ์ เลี้ยงขุนให้สหกรณ์
บ่ เฮาเลี้ยงเนี่ย เอาเลี้ยงลูกมัน แต่มันโตใหญ่ก็ขุนบ่
ขุนนั่นแหละ
ขุนแล้วก็ส่งเขา
ขุนแล้วก็ส่งสหกรณ์น่ะ
ราคาได้เป็นอะไร
ราคามันก็ขายตามน้ำหนักมันนั่นแหละ
สหกรณ์คือสหกรณ์โพนยางคำนี่บ่
สหกรณ์โพนยางคำ
สหกรณ์โพนยางคำที่เฮาเป็นสมาชิกอยู่นี่แม่นบ่
ครับ
เฮาก็เลี้ยงแล้วขุนได้ต้น ซุมื้อนี้เป็นไง ราคาดีอยู่บ่
ก็บ่ดีปานใดแหละ พออยู่ได้
พออยู่ได้เนาะ เขาเป็นสมาชิกก็มีเงินปันผลในบางปี
มีปันผลพร้อม
ซุมื้อนี้หลายปานใดสมาชิกเขาในสหกรณ์
บ่จักเด้อ อันนี้ก็ได้
บ่ หลายอยู่แม่นบ่
หลายอยู่ 100 กว่าคนนำมา
แล้วก็คนเฮาเป็นสมาชิกในอันโคขุนโพนยางคำอะเนาะ ครับ เฮาก็งัวนี่เฮาต้อง ถ้าเฮาเลี้ยงเองนี่เฮาสิลดต้นทุนบ่ เลี้ยงลูกงัวเนี่ยนะ ให้มันใหญ่ขึ้นมา
มันก็ลดต้นทุนลงไป เฮาบ่ได้ซื้องัว
บ่ได้ซื้องัว ถ้าซื้องัวนี่ก็สิแพงเลยเนาะ
แพงแล้ว ตัวหนึ่งก็ 30,000 40,000 ก็ยังขุนได้
30,000 40,000 ยังขุนได้ ไปขายได้ซะ ต้นนี้เขาให้กิโลเท่าไหร่ แล้วแต่เกรด
แล้วแต่เกรด แต่เกรดเนื้อ
แล้วแต่เกรดเนื้อ ถ้างัวเฮาดี น้ำหนักดีมันก็ได้ดีเนาะ
เออ น้ำหนักดีก็ได้ดี ไขมันเข้าก็ได้ดี
เลี้ยงงัวใกล้ถนนนี่บ่ย้านรถบ่
ระวังหั่นแหละ
ให้ระวังเอา อันที่ขึงเชือกนี่ เชือกที่ขึงนี่ มีไฟกระแสไฟอยู่บ่มี
บ่มีแล้วๆ
ขึงให้มันย้านซื่อ
มันเคยถืกเด้อยู่สวนพุ้น
อ๋อ
กระแสไฟอยู่สวน มันเคยนั่นแล้วก็เฮาขึงไว้มันก็บ่ใกล้แล้วบัด
บัดนี้มันก็บ่ใกล้ มันหลาบ
มันหลาบ
เนาะ เฮาสิเลี้ยงนี่ก็คือว่า แต่ก่อนเฮาปล่อยได้อยู่ ซุมื้อนี้เฮาปล่อยบ่ได้แล้วเนาะ เขาเฮ็ดการเกษตรหลายแม่นบ่
มันสวนหลาย
สวนหลายเนาะ ไปกินไปกัดของเพิ่น เพิ่นก็สิปรับสิไหม
ปรับไหม
เฮาก็ได้จำเป็นต้องเลี้ยง
ได้เลี้ยงนั่นแหละ ก็เขาจะเก็บผลผลิตเขาพุ้นแหละ
มันฝรั่งนี่เนาะ เดี๋ยวสวนข้างๆ นี่เป็นสวนมันฝรั่งนะครับ เราจะสักพักหนึ่งเราจะพาไปชมสวนมันฝรั่งว่าเขาปลูกกันยังไงนะครับ มันฝรั่งนี่เขาปลูก 3 เดือนเขาเก็บเลยเนาะ
นี่นะมา เดือนกุมภา มีนา เดือนกุมภานี่เขาเก็บแล้วมัน
เขาปลูกส่งบริษัทเนาะ
ส่งบริษัท
แต่เจ้าเลี้ยงงัวก็คือเลี้ยงงัวแบบนี้ละ มีหลายเจ้าในเลี้ยงงัวในทุ่งนี่
หลายอยู่ สามสี่เจ้าพุ้นแหละ
สามสี่เจ้าในทุ่งนี่เนาะ เห็นซุปีมาผ่านมาแถวนี้ เลี้ยงงัว อันนี้ก็เลี้ยงงัวเนาะ เลี้ยงงัวนี่ย่ำมันกินของปลูกของฝังเขานี้
ของปลูกเขา
เนาะ
เสียเงินให้เขาแหละ
มันจะไม่ ถ้ามันเข้าไปกินมันเขาปรับเป็นต้นหมดหรือปรับแนวใด ปรับใหม่นะ
แล้วแต่เขาจะเอาแล้ว
แล้วแต่เขาสิเอา
เอาแล้ว
บ่ คันพวกมันฝรั่งเพิ่นก็ มันกินอยู่บ่งัวมันฝรั่งนี่
กินหั้นแหล้ว ตัวมันหิวมันก็เข้าไปมันก็กัดแล้วแหละ
บ่ เพิ่นก็ปรับใหม่เอาของเพิ่นแหละเนาะ
ปรับใหม่ของเพิ่น เข้าไปมันก็หิว มันก็เห็นเขียวๆ มันก็กัดแล้วแหละ
งัวน่ะเนาะ เฮาก็ได้เบิ่งได้รักษา
เบิ่งได้รักษาอยู่นี่แหละ
ปีหนึ่งนี่ขายเอาจักโตนี่งัวเจ้า
มันบ่กำหนด กำหนดบ่ได้ แล้วแต่
แล้วแต่งัวเฮา
แล้วแต่พ่อค้า
เฮาขายนอกจากขายส่งสหกรณ์โพนยางคำแล้วขายส่งพ่อค้านำอยู่บ่
บ่ได้ส่ง
สหกรณ์อย่างเดียว
สหกรณ์อย่างเดียว
เขาสิมาตรวจมาวัดได้ขนาดก็ขุน
ได้ขนาดแล้วเขาก็ขุนให้
เขาก็ขุนให้ เฮาก็ไปขาย ยามเฮาเอา เป็นอันนั้นเนาะ ก็เลยเฮ็ดขุนเอา แล้วเฮาก็ ถึงเวลาเฮาก็ขุนแล้วก็ไปส่งเขา
เออ ถึงเวลาเขาก็มา
เฉลี่ยนี่ปีจักโตครับได้ขุนส่งเขานี่
สามโตสี่โตนี่แหละ
โอ้ น้ำหนักเนี่ยจักกิโลจักร้อยครับขึ้นไป
600
600 กิโล
600 ขึ้น
เขาให้โลจักบาทตัวนี้เนื้อเกรด A เกรด B เกรด C เนี่ย
อันนี้ก็บ่จักเด้อ อันนี้ก็ได้
บ่
บ่ได้
นั่น เฮาบ่รู้จักเกรดเนื้อ มันลืม เฮาก็ส่ง
มันลืม เขาเว้าอยู่ มันหักลืม
บ่ มีนะ เขาว่าคันเนื้อดีเขาจะให้รางวัลดีเด่นบ่ได้ครับ แม่นบ่
ได้ดีเด่นหั้นแหล้ว ถ้าได้เกรด C เกรดนั่นไป ได้ดีเด่น
เนื้อแทรกมันหลายได้เกรดดีเด่นก็ให้รางวัลพร้อม
ได้หั้นแหล้ว
เคยได้นำเขาอยู่บ่เจ้า
สามเทื่อ สองเทื่อ สามเทื่อได้
ได้รางวัลดีเด่นนะ
ปีแล้วนี่ก็ได้ ได้เกรด C ปีแล้วนี่ก็ได้
เนาะ งัวกะเลี้ยงบราห์มัน ชาโลเล่เนาะเป็นหลักเนาะ
ชาโลเล่หั้นแหล้วเป็นหลัก ตลาดมัน
ตลาดมันกว้าง
ตลาดมันกว้างแน่
เอา เฮาสิเลี้ยงงัวนี่ก็ย่านมันมากินของปลูกของฝังเพิ่นเนาะ
ครับ
จำเป็นต้องได้เบิ่งได้แยง พี่น้อง นี่แหละครับชีวิตผู้เฒ่านะครับ ของเขตอำเภอโคกศรีสุพรรณนะครับ ตอนบน เลี้ยงวัวก็ใกล้ถนนแล้วก็ต้องดูแลรักษา เพื่อจะไม่ให้มันไปกินแล้วไปกัดไปเหยียบย่ำแปลงพืชของเกษตรกรที่ปลูกในหน้าแล้ง เช่นข้าวโพด มันฝรั่ง มะเขือเทศนะครับ แต่ว่าถิ่นแถบนี้นะครับ เป็นถิ่นที่ปลูกมันฝรั่งเยอะ เดี๋ยวจะพามาชมนะครับ สวนมันฝรั่ง เอาครับ เดี๋ยวไปเบิ่งมันฝรั่งเพิ่นก่อน บาดนี้เป็นแนวใด ดูนะครับ แปลงมันฝรั่งที่นี่นะครับ เป็นแปลงมันฝรั่งที่ปลูกส่งโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่ใช้ทำขนมนะครับ เราจะพามาชมนะครับว่ามันฝรั่งกว่าจะได้เป็นถุงในขนมที่พวกเราได้กินนะครับ ที่มามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นแปลงมันฝรั่งพื้นที่แถวนี้ที่ปลูกอยู่ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 5 ไร่นะครับ น่าจะได้ 5 ไร่นะครับ เป็นสายพันธุ์ที่ใช้ทำขนมนะครับ เป็นหลัก สายพันธุ์มันที่นี่นะครับ เป็นมันฝรั่งดอกสีม่วง ปลูกได้อายุ 2 เดือนแล้วครับ วันนี้พอดีเจ้าของติดงานบุญนะครับ ก็เลยไม่ได้มา ก็เลยต้องมาดูแปลงมันแกว่าแกปลูกแบบนี้นะครับ ปลูกแบบยกร่องนะครับ แล้วก็เอาน้ำเข้าในร่องนะครับ ต้นมันฝรั่งที่ปลูกอยู่นะครับ เนี่ย ยกร่องประมาณนี้นะครับ อันนี้อายุได้ 2 เดือน มันฝรั่งนี้นะครับ อายุเก็บเกี่ยวประมาณ 90 วันถึง 120 วันนะครับ สายพันธุ์นี้คือสายพันธุ์ขนม ใช้ทำในขนมเล ใช้ทำขนมหลายๆ อย่างนะครับ มาดูนะครับว่าแปลงเขาปลูกกันอย่างไรนะครับ แล้วก็ใช้การปลูกในที่นาข้าวนะครับ เสร็จจากการปลูกนาข้าว เสร็จจากการปลูกข้าวแล้วก็มาปลูกมันนะครับ มันฝรั่งนะครับ มีสองสายพันธุ์หลักๆ ที่นี่ แล้วก็เขาจะมารับซื้อนะครับ สายพันธุ์ทำขนมกับสายพันธุ์ที่เอาไปทำอีกอย่างอื่นนะครับ แปรรูปอย่างอื่นได้ แต่ในตรงนี้ที่นี่ประมาณ 5 ไร่นี้คือสายพันธุ์ที่เขาเห็นเจ้าของบอกว่าเอาไปทำขนมนะครับ ทำขนมหรือว่าทอดกรอบนี่แหละนะครับ เจ้าของบอกไว้ การปลูกนะครับ พอเก็บข้าวเสร็จแล้วก็ไถกลบตอซังนะครับ อะไรบางทีก็ตัดตอซังแล้วก็คลุกเคล้านะครับ แล้วก็ยกร่องแล้วก็ปลูกนะครับ การปลูกใช้ปุ๋ยเคมีกับน่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ก็ลักษณะของการปลูกก็เป็นแถวนะครับ เป็นแถวยกร่องเล็กๆ ก็ปลูกยกร่อง คูแถวระหว่างแถวนี่ก็ 60-70 เซนนะครับ ยกร่องประมาณ 1 ฟุตนะครับ ประมาณ 30 เซน แล้วก็ปลูกเป็นแถวไป แถวนี้นอกจากปลูกมันฝรั่งแล้วก็ปลูกข้าวโพดนะครับ ใกล้ๆ กันนั่นก็ปลูกข้าวโพดแล้วก็ปลูกมัน แต่มันฝรั่งที่นี่มีการรับซื้อในของรูปบริษัทนะครับ พอปลูกแล้วก็บริษัทมารับซื้อไป ก็รายได้ก็อยู่ประมาณพอเลี้ยงตัวได้นะครับ ถ้าปลูกประมาณพื้นที่เยอะนี้ก็น่าจะได้เยอะอยู่นะครับ แต่ก็มีการคัดเกรดนะครับ ในการปลูกมันใช้ทำขนมเขาจะคัดเกรดออกไปนะครับ เกษตรกรที่ผู้เลี้ยงวัว เลี้ยงควายก็ต้องคอยดูแลนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันมากัดนะครับ ยอดมันของเขา ก็น่าจะมีการใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ ในการปราบตัวหนอน แต่คงว่า คงจะเก็บเกี่ยวปลอดภัยครับ คือว่าน่าจะหยุดการใช้เคมีก่อนเก็บเกี่ยวนะครับ ก็ถือว่าแปลงนี้แปลงใหญ่แล้วนะครับ แปลงนี้ใหญ่แล้วก็สวยนะครับ ในแปลงนี้ ที่อยู่ใกล้เคียงกับกลุ่มผักฒผู้เฒ่านี่ครับ น่าจะใหญ่แล้วก็สวยงามนะครับกำลังออกดอก ประมาณอีก 1 เดือนคงจะเก็บได้แล้วครับ สายพันธุ์นี้ ก็ดอกก็ถือว่าสวยงามนะครับ เป็นดอกสีม่วงนะครับ มันฝรั่งแถบนี้นะครับ ก็สวยงาม ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็เป็นการปลูกแบบเคมีอินทรีย์นะครับ พื้นที่ 5 ไร่นี้ ถ้าเก็บหัวมันได้เกรดหมดก็คงจะได้หลายแสนบาทนะครับ แต่ถ้าได้เกรดน้อยเขาต้องคัดเกรดทีเดียว เขาจะคัดเอาเฉพาะนะครับ ที่โรงงานต้องการนะครับ ถ้านอกเหนือจากโรงงานไม่เอาแล้วก็จะขายออกไปนะครับ ให้ผู้มารับซื้อไปแปรรูปเป็นอย่างอื่นด้วยนะครับ โรงงานก็จะคัดเอาเกรดไป ถ้าเกรด A ก็จะคัดส่งโรงงานรับซื้อในราคาที่สูงหน่อยนะครับ ถ้าเกรดรองลงมาก็พ่อค้าแม่ค้าข้างนอกก็จะมาซื้อไปอีก ที่เหลือนะครับ ก็จะไปเป็นอาหารสัตว์มั่งนะครับ ที่นี่จะขายเป็นอาหารสัตว์ แต่ก็ถือว่านะครับ พอผู้เฒ่านะครับ ผู้เฒ่าแล้วคนที่เฝ้าไร่เฝ้านาอยู่ไร่อยู่นานะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ว่างนะครับ จากการทำงาน นอกจากทำนาแล้วก็หน้าแล้งแบบนี้ก็จะทำการเกษตรนะครับ ปลูกผัก ปลูกมันฝรั่ง ปลูกข้าวโพด ปลูกมะเขือเทศนะครับ แถวนี้ก็เป็นความโชคดีของในลุ่มแถวนี้นะครับ ในเขตแถวนี้ที่มีน้ำใต้ดินตื้นนะครับ การปลูกก็อาศัยน้ำใต้ดิน แต่เป็นพืชที่ต้องการน้ำน้อยนะครับ ก็เลยปลูกได้แบบสบายๆ ไม่ต้องเดือดร้อนมากเท่าไหร่ พื้นที่แถวนี้เป็นเขตนอกชลประทานนะครับ การปลูกพืชนะครับ หรือว่าการปลูกผักเนี่ย จะใช้น้ำใต้ดินเป็นหลักนะครับ แถวนี้ เพราะว่าอยู่ในนอกเขตชลประทานนะครับ ก็เป็นสวนที่ปลูกใหญ่มากนะครับ อีกสวนหนึ่ง ในเขตนี้ก็ปลูกคนละไร่สองไร่ แต่สวนนี้ปลูกเยอะที่สุดครับ ประมาณ 5 ไร่กว่านะครับ ถ้ารวมทั้งหมดในติดต่อกันนี่ประมาณ 10 ไร่นะครับ ปลูกมันฝรั่งเขตนี้ น่าจะได้ผลผลิตหลายตันครับ พื้นที่ในเขตนี้นะครับ น่าจะประมาณ 10 ตันขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าได้ 10 ตันขึ้น ถ้าเขารับซื้อหมดนะครับ ก็เกษตรกรก็ถือว่ามีรายได้นะครับ มากกว่าการทำนาข้าวอีกนะครับ ต่อปีนะครับ ต่อการปลูกระยะเวลา 4 เดือน ไม่เกิน 420 วันเนี่ย ชาวบ้านเขาจะมีรายได้มากกว่าการทำนาอยู่นะครับ ก็ถือว่าเขตนี้นะครับ นอกจากทำไร่ทำนาทำสวนนะครับ แล้วก็ปลูกพืชในฤดูแล้งนี่ก็ถือว่าเกษตรกรมีรายได้ พออยู่ได้นะครับ ก็สวนนี้ก็ยิ่งใหญ่อลังการอยู่พอสมควรนะครับ มันฝรั่งนี้เขาก็ปลูกกันเยอะครับในเขตนี้ แต่ก็มีทั้งดอกสีขาวและดอกสีม่วงเหมือนกันนะครับ มันฝรั่งนี้ก็ ผักฒ ผู้เฒ่ายังไม่มีความรู้นะครับว่าพันธุ์ดอกไหนใช้ทำอะไรนะครับ แต่ว่าเห็นแยกๆกันอยู่ ทำขนมกับทำเป็นแป้งมันหรือว่าทำเป็นอาหารสัตว์ครับ แล้วจะพามาดูครับ ตัวนี้คือพันธุ์ดอกสีขาวนะครับ พันธุ์ดอกสีขาวนี่ก็สวยงามนะครับ ดอกสีขาว เกสรสีเหลือง เหมือนกัน อันนี้ดอกสีขาวนะครับ เกสรสีเหลือง กับอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ เป็นดอกสีม่วง เกสรก็สีเหลืองเหมือนกันครับ ก็สวยงามอีกแบบหนึ่งครับ ครับ ก็มีการใช้สารเคมีอยู่นะครับ ก็ใช้ก็ประมาณพวกป้องกันหนอนแล้วก็แมลงกัดใบนะครับ มันสวยๆแบบนี้ก็ต้องป้องกันครับ เพราะว่าการทำเกษตรทุกวันนี้นะครับ ถ้าแปลงใหญ่ๆแบบนี้ ต้องใช้สารเคมีนะครับ ก็วันนี้ก็ทอผู้เฒ่านะครับ ผักฒ ผู้เฒ่าก็อยากให้ดูว่าบริเวณใกล้เคียงแปลงผักแป้นของกลุ่มทอผู้เฒ่าเหล่านี้รอบๆเขาใช้สารเคมีแบบไหนนะครับ แล้วปลูกพืชแบบไหน คืออยากถ่ายทอดนะครับ ให้ดูว่ารอบๆบริเวณของเราในทำการเกษตรแบบไหนนะครับ อันนี้ก็ถือว่านะครับ ใช้สารเคมีอยู่ไม่เหมือนกลุ่มทอผู้เฒ่านะครับ ที่ไม่ใช้เลยนะครับ สารเคมีในการฉีดพ่นพืชผักนะครับ อันนี้ก็ยังใช้ยาฆ่าแมลงอยู่นะครับ ยาฆ่าแมลงฆ่าหนอน ฆ่าเพลี้ยอยู่นะครับ ก็เป็นการทำเกษตรแบบอุตสาหกรรมนะครับ ส่งโรงงานนะครับ เขตนี้ แปลงนี้นะครับ ก็ปลูกติดต่อกันมาแล้วประมาณ 4-5 ปีแล้วนะครับ เพราะเขาอยู่ในกลุ่มของเขตต่อเขตอำเภอเมืองครับ ในกลุ่มของบ้านโคกก่องนะครับ กลุ่มบ้านโคกก่องนี้เขาจะปลูกมันฝรั่งส่งบริษัทซะส่วนใหญ่นะครับ เขาก็เป็นกลุ่มที่เหนียวแน่นนะครับ ของกลุ่มเขานะครับ มีสมาชิกอยู่หลายคนนะครับ กลุ่มนี้กลุ่มใหญ่นะครับ ส่งมันฝรั่งออกไปปีหนึ่งได้หลายตันนะครับ ในกลุ่มนี้ ราคาก็ถ้าใครอยู่ในเกรดก็จะได้นะครับ ไม่ขาดทุน แต่ถ้าใครตกเกรดนะครับ ก็จะไม่ได้นะครับ ก็ถือว่าการทำเกษตรของเขาก็เสี่ยงอยู่นะครับ เพราะในรูปของบริษัทนะครับ ก็ต้องคัดเอาอยู่แล้วนะครับ บางคนก็ได้ บางคนก็ขาดทุนก็มีนะครับ บางคนก็อยู่ตัวนะครับ แต่ก็ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ก็สวนนี้นะครับก็มันฝรั่งนะครับ ส่งโรงงานก็คงจะให้ดูนะครับ ให้ FC นะครับ ให้ผู้ติดตามวิดีโอได้รับชมนะครับว่ามันเป็นมาอย่างไงนะครับ ชีวิตทอผู้เฒ่าเขตนี้นะครับ ไม่ได้ว่างนะครับ ผู้เฒ่ายังอยู่กับบ้านทำไร่ทำนาแล้วก็ยังทำสวนนะครับ ก็คงประมาณนี้ครับ สวนนี้ครับ ขอบคุณนะครับ ผู้ติดตามผู้รับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในผักทอผู้เฒ่าด้วยนะครับ ก็อัปเดตให้ดูครับวันนี้ครับผม สวัสดีครับ